สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักพามาศึกษาพระประจำวันเกิด วันพฤหัสบดีค่ะ พระประจำวันพฤหัสบดี คือ ปางสมาธิ หรือปางตรัสรู้ ลักษณะของพระพุทธรูป พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยาบถประทับ นั่ง ขัดสมาธิ พระหัตถ์ทั้งสอง วางหงายซ้อนกันบนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย พระชงหรือแข้ง พระชงขวาทับพระชงซ้าย ความเป็นมาของปางตรัสรู้คือ ปางที่เจ้าชายสิทธัตถะหรือพระโพธิสัตว์ทรงประทับขัดสมาธิบนบัลลังก์หญ้าคาใต้ต้นมหาโพธิ์ไกลฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา และได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 45 ปี ซึ่งก็ตรงกับวันวิสาขบูชาค่ะ บทสวดมนต์บูชาพระประจำวันพฤหัสบดี พระสัมสัมวิสะเทพะ สวดวันละ 19 จบ จะมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ